ตรงนี้ค่ะดูนะคะตรงนี้เนี่ย อยากให้ผิวสวยๆเนาะค่ะ ขอบอกว่า อันนี้ช่างครูกุ๊กก็ทำได้อีกนะคะ สบายๆเห็นไหมคะ ไม่เจ็บเลยเนาะเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บค่ะเห็นไหมทำออกนี่เกลี้ยงออกทันทีเลยนะคะ ขอบอกเลย เม็ดตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเขาไว้ ออกซะค่ะแม่จะเช็ดออกให้ดู เห็นไหมคะ ว้าว สุดยอดค่ะ เกลี้ยงทันทีเลย สุดยอดไหมคะน้องปาย
แน่นอนค่ะ
เนาะเห็นไหมผิวคุณแม่สวยเลยนะคะ มาค่ะมาให้ครูกุ๊กเอาออกให้นะคะ ขอบอกว่าผิวสวยเป๊ะเวอร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ